บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โฟโมสแคลซิเม็กซ์ ฮาร์ตี้เบเนคอล ผลิตภัณฑ์อาหาร CP โบตัน สกอตซุปไก่สกัดสูตร 100% AIA Universal Life ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับชิดหมอ
สวัสดีครับ ชิดหมอครับ
นะวันนี้มีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเขียน
มี จดหมายมาอีเมลมา
อีเมลมาเป็นแบบอีเมลนะฮะ
เรื่อง
เขาบอกว่าเคยอ่านหนังสือแล้วเจอโรคหัวใจที่เรียกว่าโรคหัวใจเต้นผิดปกติหรือว่าเต้นผิดจังหวะ
อ๋อ
อันนี้ ให้มาถามคุณหมอด้วยว่าอาการมันจะเป็นยังไงแล้วก็เป็นอันตรายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อโรคหัวใจนี่แล้วมันก็
ก็ถือว่า เขาอยากทราบข้อมูลไง
อ๋อ
เดี๋ยวเราลองไปคุยกับคุณหมอกันดูนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ
นายแพทย์โชติกร คุณวัฒน์อายุรแพทย์โรคหัวใจ
คุณหมอครับ
ครับ
มีคนทางบ้านฮะเขียนอีเมลมาให้เรานะฮะอยากรู้เรื่องของโรคหัวใจเต้นผิดปกติ
มีอีเมลมาแล้ว ครับ
ครับ
หรือว่าเต้นผิดจังหวะเนี่ยอยากทราบว่าอาการเป็นยังไง
ครับ ครับปกติหัวใจเราเนี่ยจะเต้นประมาณ 60 ถึง 100 ครั้งห้องข้างบนจะบีบตัวแล้วห้องข้างล่างจะบีบตัวตามก็
ครับ
อ๋อครับ
สม่ำเสมอห้องข้างล่างก็จะบีบตัว
อ๋อบนบีบและล่างบีบบนบีบล่างบีบ
ใช่ครับ พอห้องข้างล่างบีบเลือดดำที่มาจาก ที่ร่างกายใช้ก็จะไป
ครับ
ครับ
ที่ปอดส่วนเลือดแดงก็จะกระจายไปทั่วร่างกายนะครับก็อันนั้นคือลักษณะปกติของหัวใจนะครับหัวใจเต้นผิดปกติหรือเต้นผิดจังหวะหัวใจอาจจะเต้นเร็วนะครับหนึ่งอาจจะเต้นเร็วเกินไปบางทีอาจจะเต้นเต้นแล้วหยุดหรือมีเต้นแทรกขึ้นมาเต้นเต้นแล้วอาจจะหยุดไป
ครับ ครับ มีเต้นเต้นแล้วหยุดด้วยเหรอ
ใช่ครับนอกจากเต้นเร็วแล้วก็อาจจะมีเต้นช้าได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเต้นผิดจังหวะหรือเต้นผิดปกตินะครับ
เอาแบบเร็วก่อนไหมฮะแบบผิดปกติแบบเร็ว
ดีครับ เต้นเร็วเนี่ยนะครับมันจึงแบ่งออกไปได้ว่าเต้นเร็วจากห้องข้างบนหรือเต้นเร็วจากห้องข้างล่างของหัวใจ
ครับ
นะครับเต้นเร็วจากห้องข้างบนเนี่ยก็คือ
เกิดจากอะไร
เกิดจากได้หลายอย่างนะครับอาจจะเกิดจากต่อมฮอร์โมนผิดปกตินะครับต่อม
ครับ
ก็ได้
ไทรอยด์ผิดปกติอันนี้ก็เป็นไปได้ถ้าทำงานมากเกินไปหัวใจก็จะเต้นเร็วได้นะครับ
ก็ได้
ครับ
ไอ้ข้างบนเต้นเร็วเนี่ยอาจจะต้องดูนิดนึงว่า ไม่ใช่เต้นเร็วแบบปกติแต่เร็วนะครับก็คือเวลาคนเราออกกำลังกายหัวใจก็จะเต้น
ครับ
เต้น
เร็ว
ใช่
เร็ว
ใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยเป็นลักษณะปกติเนี่ยนะครับหัวใจถ้าเห็นจากรูปนี้นะครับ
ใช่ใช่ฮะ อันนี้หัวใจนะฮะ
ใช่ครับหัวใจนี่ห้องข้างบนนะครับห้องข้างบนซ้ายห้องข้างบนขวานะครับล่างซ้ายล่างขวานะครับ
ครับ
ก็หัวใจจะบีบตัวจากข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับอันนี้ถ้าเต้นเร็วส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากคลื่นไฟฟ้ามันลัดวงจรนะครับมีคลื่นไฟฟ้า
ครับ ฮะ
อ๋อ
ลัดวงจรในหัวใจเนี่ย
มัน มีคลื่นไฟฟ้าในหัวใจ
มีครับ
ในร่างกายเรา
ด้วยฮะ
ใช่ครับนี่ครับคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็คือปกติแล้วคลื่นไฟฟ้าของหัวใจเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่จุดตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบตเตอรี่ของหัวใจนะครับ
ไงในร่างกายเรา
สีเขียวนี่นะฮะอ๋อ
ใช่ครับภาษาอังกฤษเขาเรียก SA node นะครับแต่จริงๆแล้วคือเหมือนแบตเตอรี่ของหัวใจ
ครับ
คลื่นไฟฟ้ามันก็จะกระจายจากห้องข้างบนลงมานะครับแล้วก็ลงมาห้องข้างล่างห้องข้างล่างก็บีบตัวนะครับปกติแล้วหัวใจเราสามารถเต้นเร็วขึ้นไปได้ถึงประมาณ220ลบอายุนะครับนั่นคืออัตราที่ร่างกายหรือว่าหัวใจสามารถเต้นเร็วขึ้นไปได้นะครับแล้วก็
ครับ ครับ โอ้ โอ้โห ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยไอ้ห้องข้างบนเต้นระริกหรือเต้นพริ้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มีโอกาสที่มีเลือดคั่งอยู่ในหัวใจแล้วก็
อ๋อ
เกิดเป็นก้อนเป็นลิ่มเลือดขึ้นมาได้ไอ้พวกนี้ถ้าหลุดไปที่สมองก็อาจจะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ได้
อ๋อเพราะมัน
นะครับ
อ๋
ขวางไปขวางทางเดิน
ใช่ครับ
อ
เลือด
นะครับห้องข้างล่างเต้นเร็วก็เกิดขึ้นได้นะถ้าหัวใจมันอ่อนแรงโอกาสที่ห้องล่างจะเต้นเร็วเป็นไป
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
ได้มากใช่ครับบางครั้งอาจจะมีการเจ็บหน้าอกมีเส้นเลือดอุดตันกระทันหันเพราะห้องล่างอาจจะเต้นเร็วผิดปกติ
อ๋อเหรอฮะ
ฮะ
อ๋อฮะ
พวกนี้ถ้าห้องล่างเต้นเร็วผิดปกติก็เหมือนว่าเลือดจะขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ทันพวกนี้ถ้าเต้นเร็วจากห้องล่างก็มีอันตรายได้คืออาจจะมีอาการหน้ามืดเป็นลมได้แล้วก็พวกนี้อาจ จะเสียชีวิตได้ด้วยนะครับจากห้องข้างล่างนะครับ
อ๋อเหรอฮะ นี่อะไรฮะคุณหมอฮะ
นี่คือหัวใจก็เนี่ยครับแบ่งเป็นห้องข้างบนกับห้องข้างล่างนะครับ
ฮะ
นี่ครับถ้าห้องข้างบนเต้นเร็วก็เหมือนที่บอกห้องข้างล่างเต้นเร็วเนี่ยนะครับก็ถ้ามันบีบตัวแล้วก็คลายตัวได้ไม่ดีนะครับ
อืม
พอคลายตัวไม่ดีเลือดจากห้องข้างบนลงมาห้องข้างล่างได้ไม่เต็มที่มันก็บีบ
ออกไปได้น้อยอ๋อเพราะว่ามันก็มี
ฉีดใช่ออกไปได้น้อยคนเราก็มีอาการแล้วถ้าเป็นนานๆพอหัวใจมันก็อาจจะอ่อนแรงลงแล้วก็อาจจะไม่บีบตัวเลยอันนั้นก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้การที่หัวใจเต้นปกติเนี่ยอาจจะเต้นผิดปกติเป็นครั้งคราวนะครับหรืออาจจะเต้นผิดปกติอยู่ตลอด
ปกติแล้วหัวใจคนเราจะเต้น 60 ถึง 100 ครั้งต่อนาทีนะครับ โดยห้องบนจะบีบตัวก่อน แล้วห้องล่างจะบีบตัวตาม ซึ่งจะต้องทำงานสัมพันธ์กันเสมอ และโรคหัวใจเต้นผิดปกตินั้น ก็มีทั้งแบบเต้นเร็วผิดปกติ กับเต้นช้าผิดปกติอีกด้วย เรามาดูเรื่องเต้นเร็วผิดปกติกันก่อนนะครับ ถ้าเต้นเร็วผิดปกติจากหัวใจห้องบนอาจมีได้หลายสาเหตุ เช่น ต่อมฮอร์โมนต่างๆผิดปกติ หรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจลัดวงจร ซึ่งอธิบายอย่างง่ายๆก็คือ ปกติหัวใจจะมีตัวกำเนิดคลื่นไฟฟ้าอยู่ ซึ่งทำหน้าที่คล้ายแบตเตอรี่ คอยส่งกระแสไฟฟ้าจากหัวใจห้องบนลงมาห้องล่าง โดยผ่านตัวเชื่อมนี้ครับ แต่ถ้าคลื่นไฟฟ้านี้เกิดลัดวงจรไปส่งกระแสที่จุดอื่นด้วย หัวใจห้องบนก็อาจเต้นเร็วระริก ซึ่งทำให้การบีบและคลายตัวของหัวใจทำได้ไม่ดี อาจเกิดลิ่มเลือดขึ้นในหัวใจได้ และถ้าลิ่มเลือดนี้หลุดไปที่สมองก็อาจเป็นอัมพาตได้เลยล่ะครับ ส่วนถ้าหัวใจห้องล่างเต้นเร็วผิดปกตินั้นอาจเกิดจากคนที่มีเส้นเลือดหัวใจอุดตันหรือกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงซึ่งทำให้การบีบและคลายตัวของหัวใจไม่ดีเลือดเลยไปเลี้ยงสมองได้ไม่ดีด้วย และถ้าเป็นนานๆหัวใจก็จะอ่อนแรงลงจนอาจหยุดเต้นได้เลยล่ะครับ
ไอการเต้นของหัวใจนี่มันเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ไหม
การที่หัวใจเต้นผิดปกติบางอย่างเนี่ยก็อาจจะเป็นกับกรรมพันธุ์ได้
ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าช้านะฮะเต้นผิดปกติแบบช้า
ก็ คนปกติจะเต้นได้60-100 ครั้งแต่พวกนักกีฬาอาจจะช้ากว่านั้นนะครับเพราะว่าการบีบตัวแต่ละครั้งของเขาเนี่ยทำให้เลือดมันไปเลี้ยงได้อย่างดีนะครับอย่างสมบูรณ์ฉะนั้นมันก็หัวใจก็จะ
อ๋อหัวใจก็ทำงานน้อย
ใช่เต้นช้างั้นก็ส่วนใหญ่จะไม่มีอาการแล้วก็ไม่เป็นอันตรายแต่ถ้า
ช้าที่ว่านี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
บางครั้งอาจจะลงไปได้ถึง40 ครั้งนะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าไอ้ที่บอกนะครับคือถ้าหัวใจเต้นช้าแบบผิดปกติเนี่ยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็แบตเตอรี่ของหัวใจก็ที่บอกจากจุดเขียวๆเนี่ยนะครับ
ฮะ ทานอ่อนหรือไง
ครับ
ใช่ครับถ้ามันทานแบตเตอรี่มันอ่อนนะครับห้องข้างบนแบตเตอรี่อ่อน
ฮะ
หัวใจก็เต้นช้าได้นะครับจากปกติเต้น
อ๋อ
60-100 ครั้งอันนี้ก็อาจจะลงมาเต้น40 ครั้ง30 ครั้ง20 ครั้งหรือเต้นอยู่ก็หยุดไป
อ
นะครับห้องข้างบนื
ม
อันนี้พอหยุดไปแล้วกลับมาเต้นอีกช่วงหยุดเนี่ยอาจจะมีอาการหน้ามืดเป็นลมหมดสติไปได้นะครับส่วนใหญ่สาเหตุก็คือที่สำคัญก็ต้องดูเรื่องยานะครับบางคนทานยาบางตัวนะครับยาซึ่งเป็นยาลดความดันบางตัวนะครับพวกนี้ก็จะทำให้หัวใจ
ฮะ อืม
เต้นช้าได้นะครับ
อ๋อ
จุดที่2ก็คือจุดทางเชื่อมระหว่างห้องข้างบนกับห้องข้างล่างเพราะปกติก็เหมือนที่บอกคลื่นไฟฟ้าจะลงมานะครับจากห้องข้างบนก็กระจายลงมาแล้วก็ลงมาที่ทางเชื่อมเนี้ยแล้วก็ทางเชื่อมก็จะ ทำให้คลื่นไฟฟ้ากระจายลงมาห้องหัวใจข้างล่างแล้วก็กระจายไปสองข้างพร้อมๆกัน
อ๋อ ก็ไป ช่วยเต้นเหมือนกัน
ใช่ครับก็คือถ้าจุดตำแหน่งนี้ผิดปกตินะครับก็คือ ห้องข้างบนกับห้องข้างล่างอาจจะไม่เต้นไม่สม่ำเสมอไม่พร้อมกันก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้ห้องข้างบนบีบตัวห้องข้างล่างก็บีบตัวตามจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่
ครับ
ที่เราเวลาเราฟังเสียงหัวใจดังตุกตุก
ใช่ครับ
ตุกตุก
ห้องข้างบน
ตึกอ๋อนี่คือห้องบนห้องล่างบนล่างบนล่าง
ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับตำแหน่งข้างล่างเนี่ยปกติแล้วก็จะทำหน้าที่เป็นแบตเตอรี่สำรองนะครับแบตเตอรี่สำรองเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานมันอาจจะเต้นประมาณ60 ครั้งไปยิ่งลงมาอยู่โรคจะเป็นยิ่งอยู่ข้างล่างก็จะเต้นได้แค่30 ครั้งแล้วก็จะช้าไปเรื่อยๆนะครับช้าไปพอแบตเตอรี่สำรองไม่ดีก็อาจจะค่อยๆหมดหรือหยุดไปได้
คราวนี้มาดูเรื่องหัวใจเต้นช้าผิดปกติบ้างนะครับซึ่งถ้าเกิดจากหัวใจห้องบนก็อาจเกิดได้จากแบตเตอรี่ของหัวใจอ่อนทำให้หัวใจเต้นช้าลงหรืออาจหยุดเต้นได้เลยทีเดียว แต่ถ้าหัวใจห้องล่างเต้นช้าผิดปกตินั้นก็อาจเกิดจากทางเชื่อมกระแสไฟระหว่างห้องบนและล่างผิดปกติทำให้เต้นไม่สัมพันธ์กัน หรือเจ้าทางเชื่อมนี้เกิดเสียขึ้นมาหัวใจห้องล่างก็ต้องเต้นเองด้วยแบตเตอรี่สำรองซึ่งพอนานๆไปแบตสำรองนี้ก็จะหมดทำให้หัวใจห้องล่างหยุดเต้นไปในที่สุดนั่นเองครับ
มีวิธีการตรวจไหมคุณหมอฮะ
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อนะครับว่าโรคนี้จะมีวิธีการตรวจอย่างไร แต่ตอนนี้ไปชมเกล็ดสุขภาพกับช่วงชิวๆในวีลแชร์กันก่อนครับ
ใจ ไม่สบายใช่ไหม สะอึก สะอึกอ๋อสะอึกนี่เขาบอกให้กั้นหายใจลองกั้นหายใจดูแล้วจะหายนะลองดู กั้นหายใจนี่นะครับท่านผู้ชมครับ หายเห็นไหมหายเห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะ ยังไม่หายยังไม่หายถ้ายังไม่หายอย่างนี้ล้วงคออ้วกก็อาจจะพอใช้ได้ล้วงคอดูล้วงคอล้วงคอไงทำไมล่ะ
เอาหมอ
ฮะ
เอาหมอ หมอ
อ๋อหมออ๋อไปถามหมอ
ถามหมอ
ไปถามหมออ๋อถามคุณหมอครับ สะอึกสะอึกนี่ต้องแก้ยังไงครับเนี่ย
ครับเรื่องการสึกนะครับก่อนอื่นเราต้องทราบว่าการหายใจนะเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อ2ชุดนะครับคือกล้ามเนื้อกระบังลม กับกล้ามเนื้อซี่โครงนะครับกล้ามเนื้อกระบังลมจะต้องมีการเคลื่อนลงแล้วก็กล้ามเนื้อซี่โครงจะต้องมีการเคลื่อนขึ้นเพื่อเพิ่มปริมาณช่องว่างในทรวงอกทำให้เกิดการหายใจแต่ถ้ามีการทำงานของกระบังลมกับการทำงานของซี่โครงไม่เป็นไปทางสัมพันธ์เดียวกันก็ทำให้เกิดการสะอึกขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการแก้ไขคือการเราไป reset หรือเซต ระบบวงจรนี้ใหม่อาจจะทำให้ดื่มน้ำแล้วกั้นหายใจ หรือใช้ ไม้กดลิ้นหรือใช้ด้ามช้อนไปกระตุ้นที่ หลังคอคนไข้ก็จะทำลักษณะเหมือนจะอาเจียนนะครับเพื่อไปตัดวงจรของการหายใจที่ผิดปกตินะฮะทำให้กลับมาหายใจได้ตามปกติหรืออีกวิธีหนึ่งคือการทำให้ตกใจ นะก็สามารถทำให้หยุดกลไกของการสะอึกกลับมาหายใจตามปกติได้
อ๋อ กั้นหายใจทำไปแล้ว <laughs> ล้วงคอทำไปแล้วไม่หายเหลือวิธีเดียวครับ <laughs> ทำให้ตกใจ <laughs> ช่วย ขาดทีเดียวขาด
อ้วนตัดมือทำไม
เอ้า จะได้ตกใจไงเฮ้ย
ตกใจไปแล้ว
หายสะอึกไหม ได้ผลเห็นไหมได้ผลนะ เฮ้ยรีบไปต่อรีบไปต่อไปเร็ว
ไม่ต้อง
ไม่ต้องต่อ
เป็นจิ้งจกมาก่อน <laughs> งอกง่าย
เฮ้ย ติ๊ก
มือไปไหนมือไปไหน
นี่ไม่ต่อ
ไม่อยากได้แหวน
อ๋อเหรอ
อยากได้แหวน ไม่ได้ เฮ้ย หมอบอกว่าให้ตกใจอ๋อต้องตกใจ
ไม่มีทางอยู่แล้ว
ไอ้อ้วนว่าจะหนีรอดเหรอมันวิ่งออกไปได้ไงวะ
มาสิ
รอเดียว
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล นมโฟโมสแคลซิมิกส์ ฮาร์ตี้เบเนคอลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพลันสตาร์นล
มีวิธีการตรวจไหมคุณหมอฮะ
ก็ใช่ครับ
ว่าหัวใจเราเต้นปกติไหมหรืออะไรไหม
ครับมีการตรวจก็ส่วนใหญ่พอคนไข้มาหาก็จะต้องถามประวัตินะครับแล้วก็
ครับ
ครับ
อาจจะส่งไปตรวจ เลือดนะครับ
เจาะเลือด
ใช่ครับตรวจเลือด
แล้วทำอะไรอีกนะคุณหมอฮะ
หลังจากนั้นก็อาจจะก็ส่งไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ
เอแปะ
ที่เรียก ใช่ครับที่เรียกว่า EKG นะครับคลื่นไฟฟ้าหัวใจอาจจะต้องไปตรวจดู
EKG
echocardiogram นะครับไอ้คลื่นตรวจอัลตราซาวด์ของหัวใจนะครับคลื่นสะท้อนแสง
ไอ้ที่เป็น
อ๋อ
นะครับ
เหมือนที่ตรวจท้องอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ตรวจอัลตราซาวด์นะครับใช่ครับดูว่ามีอะไรที่บ่งชี้ว่า ทำให้หัวใจเต้นผิดปกติหรือเปล่าอันนั้นก็ตรวจอัลตราซาวด์
อยากขอลองเหมือนกันนะคุณหมอนะ
ทำไมจะตรวจเหรอ
ได้ครับ
เอโคอะไรนี่เอโค
อ๋อไอ้นี่
ก็อัลตราซาวด์ใส่
อัลตราซาวด์ของหัวใจครับ
อ่า
ได้ไหมฮะคุณหมอฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยคุณหมอตรงนี้
ได้ครับ ได้ครับ
เกี่ยวกับเรื่องวิธีรักษาหรืออะไร
เชิญเลยครับ
ครับโอเค
อย่างเงี้ยนะฮะ ขอบคุณครับ
โอเคครับเชิญ
เดี๋ยวเจอกันครับคุณ
คุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
หมอครับ
เมื่อคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว คุณซูโม่กิ๊กก็จะขอลองตรวจอัลตราซาวด์หัวใจ หรือที่เรียกว่า Echocardiography ให้ท่านผู้ชมดูกันละครับ ซึ่งการตรวจแบบนี้ก็จะทำเพื่อดูว่าการบีบและคลายตัวของหัวใจนั้นปกติดีหรือไม่ และมีอะไรที่บ่งชี้ว่าหัวใจเต้นผิดปกติไปหรือเปล่า โดยเจ้าหน้าที่จะให้คุณกิ๊กนอนหงายบนเตียง แล้วติดอุปกรณ์วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจไว้ที่หน้าอก เพื่อเช็คความปกติของคลื่นหัวใจด้วย จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะเริ่มทำการตรวจ โดยการไถอุปกรณ์ตรวจไปตามตำแหน่งต่างๆ เพื่อดูอย่างละเอียดเลยแหละครับ
อันนี้คือห้องข้างบนซ้ายนะครับครับอันนี้ลิ้นหัวใจระหว่างห้องข้างบนซ้ายกับ
อ๋อข้างบนเหรอฮะ โอ้โห
ข้างล่างซ้ายนะครับ
กระพือมากเลยคุณเกียรติจิตเจริญ
ครับ
กระพือเลย
ก็นี่ ก็จะมีการดูใส่สีเข้าไปนะครับใช่ครับดูว่ามี
มีสีอะมีสี แดงกับ
ลิ้นหัวใจรั่วหรือเปล่า
อ๋อเหรอฮะ
ไม่มีอะไรที่คิดว่าเป็นสาเหตุไอ้หัวใจเต้นผิดปกตินะครับ ยังไม่เห็นอะไร
อันนี้ถือว่าปกติเช็คไปด้วยในตัวเลย
หัวใจผมเต้นเร็วกว่าปกติไหมคุณหมอ
เต้นเร็วไหมครับคุณหมอ
เต้นปกตินะครับประมาณ 71-72 ครั้งนะครับ
72 72 74ฮะ
ก็ปกติดีนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูทุกอย่างก็ปกติดีนะครับ
อ๋ออันนี้ปกติดีนะเรียบร้อยครับ
คุณหมอฮะทีนี้เนี่ยตอนเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยเราอาจจะเต้นปกติไง
ครับ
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 แต่ถ้าเกิดว่า เรามันมีบางช่วงเวลาแบบทุกบ่ายสามอย่างเงี้ยเราใจสั่น
ใช่
ไม่
บ่ายสามเป็น
เป็นเว
นะครับ เป็นเวลา
ลา
ครับ
อันนี้ก็มีเครื่องมืออันหนึ่งที่สามารถช่วยตรวจได้นะครับก็
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับก็เรียกว่า
อย่าบอกว่าเอาไปไถเองที่บ้านด้วย
ไม่ใช่ครับ จะเป็นเครื่องเล็กๆกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับนี่ครับเขาเรียก
ฮะ ไหนฮะ
Holter Monitor เครื่องตรวจ 24 ชั่วโมง ดูการเต้นของหัวใจว่าเป็นไง
ถ้าในคนที่ตรวจแล้วผลปกติแต่ยังสงสัยอยู่ คุณหมอก็จะให้ติดอุปกรณ์อันนี้กลับบ้านไป 24 ชั่วโมงเลยแหละครับ ซึ่งมันจะทำหน้าที่บันทึกคลื่นหัวใจของเราตลอดเวลา และถ้าเราเกิดอาการหรือรู้สึกว่าใจสั่นขึ้นมา ก็ให้กดปุ่มที่เครื่องนี้ เมื่อนำเครื่องกลับมาให้คุณหมอก็จะรู้ได้ทันทีว่าหัวใจของเรานั้นเต้นผิดปกติหรือไม่ครับ
แต่เราไปคุยเรื่องวิธีรักษาไหมคุณหมอฮะ
ได้ครับ
ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะไปเปลี่ยน
ที่ห้องคุณหมอนะ
ได้ครับ
ชุดก่อนนะ
ผมไม่เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดก่อนครับ
ก่อนนะ
เดี๋ยว
ครับเชิญครับ
โอเคครับไปเชิญครับ
ผมเปลี่ยนชุดแป๊บนึง
เฮ้ยนู่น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 
พักให้คุณกิ๊กเปลี่ยนชุดสักครู่นะครับท่านผู้ชม ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อว่าโรคนี้จะมีวิธีรักษายังไงบ้าง ครู่เดียวครับ
เออมันก็ตรวจจริงๆก็ไม่ได้เจ็บปวดไม่ได้อะไรนะ
เชิญนั่งครับ
ไม่เลยนะ
ไอ้เครื่องอัลตราซาวด์นี่มันตรวจได้หลายที่นะ
ครับ
คุณหมอฮะที่คุยเรื่องการรักษา
การรักษาก็เป็นไปได้หลายหลายอย่างขึ้นกับว่าเราตรวจพบว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ครับ
ก็คืออันแรกก็คือถ้าเราตรวจพบว่าหัวใจเต้นเร็วนะครับเต้นเร็วผิดปกติ
ฮะ
อาจจะเป็นเต้นเร็วผิดปกติจากห้องข้างบนของหัวใจนะครับ
ครับครับ
พวกนี้ก็ การรักษาคือถ้าเป็นนานๆครั้งเรายังไม่ทำอะไรจะดูอาการไปหรือว่าทานยาเฉพาะที่
อืม
แต่ถ้าเป็นบ่อยมากขึ้นก็อาจจะต้องทานยาอยู่ตลอด
อ๋อ
ถ้าใช้ยาแล้วไม่ได้ผลก็สามารถรักษาได้โดยการจี้ไฟฟ้านะครับ
ครับ จี้ไฟฟ้า
ยังไงคุณหมอเชื่อมา
เอ๊ะคุณหมอฮะมันไม่ใช่อุปกรณ์ที่จะต้อง
นี่แหละ
จี้ไฟฟ้าเนี่ย หรือยังไงฮะพูดแล้ว
ขอพ่วง
พูดแล้ว
นี่
แบตหน่อย
ตกใจ
ใจสั่นเลยนะครับพูดแล้วใจสั่นเลยนะ
ก็จริงๆแล้ว
จี้มาทางไหนคุณหมอ
ใส่สายเข้าไปนะเหมือน ฉีดสีดูเส้นเลือดหัวใจคือใส่ทางหน้าขาใช่ครับ
อ๋อ ที่ ตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับแต่อันนี้แทนที่จะใส่ในหลอดเลือดแดงก็ใส่ในหลอดเลือดดำนะครับแล้วก็เราจะมาวัดคลื่นกระแสไฟฟ้าต่างๆของหัวใจว่าเป็นยังไงแล้วก็ลองมากระตุ้นดูนะครับว่า
ว่าเป็นยังไง
ไอ้ที่หัวใจเต้นผิดปกติเนี่ยเราสามารถกระตุ้นได้หรือเปล่ามีวิธีถ้าเต้นเร็วที่เป็นจากห้องข้างล่างนะครับ
ครับ
ฮะ
การรักษาก็เครื่องที่เรียกว่าเครื่องช็อคหัวใจ เครื่องนี้มันก็จะทำหน้าที่คอยดูว่าถ้าหัวใจเต้นผิดปกติขึ้นมา มันก็จะถ้ามันเห็นมันก็จะช็อคข้างในนะครับ ก็คือเครื่องมันจะทำหน้าที่เหมือน
ฝังอยู่ในตัวเราเลย
ใช่ครับเป็นบุรุษพยาบาลนะครับ เครื่องมันลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อเป็นยังไงฮะ
เป็นเครื่อง
เครื่องนี้
ใช่ครับเราก็ผ่าตัดใต้ กระดูกไหปลาร้าเนี่ยนะครับ ลงไป นะครับแล้วก็ลงไปที่
ข้างซ้ายไหมคุณหมออ๋อข้างซ้าย
ส่วนใหญ่จะทำข้างซ้ายครับ
ข้างซ้ายใกล้ๆหัวใจเรา
ครับเพราะใช่ครับ
แล้วฝังลงไป
แล้วก็ฝังลงไปก่อนถึงกล้ามเนื้อใช่
หัวใจห้องล่างเต้นเร็วกว่ากำหนดที่เรากำหนดไว้เมื่อไหร่
ครับ
มันก็เหมือนกับมีคนมาปึ๊บอย่างนี้เลยคุณหมอครับพอปึ๊บเข้าไปแล้วนี่มันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือ
มันจะหยุด
บางครั้ง ใช่ครับก็คือไอ้หัวใจที่เต้นผิดปกติอยู่
หยุดเหรอ ฮะฮะ
ก็จะกลับมาเป็นเต้นปกตินะครับ
และไอ้นี่มันใช้ถ่านไหมมันยังไงฮะมันทำงาน
มันมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะครับพวกนี้ก็จะอยู่ได้ 5-10 ปีขึ้นกับ ว่าเราใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือแบบเต้นเร็ว
อันนี้คือแบบเต้นเร็วห้องข้างล่างนะครับถ้าเต้นช้าหนึ่งต้องดูว่าทานยาอะไรอยู่หรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าทานยาอยู่
ที่ไปกดมันไว้ไหมอืม
หยุดซี่ไปกดถ้าหยุดยาแล้วดีขึ้นก็ไม่ต้องใช้
โอเค
ไม่ต้องรักษาอย่างอื่นนะครับแล้วก็ตรวจถ้าเจอสาเหตุอย่างอื่นเช่นมี
ครับ
อืม
การติดเชื้อบางอย่างก็เป็นได้หรือว่าต่อมไทรอยด์ต่ำไปทำงานไม่ปกติอะไรก็ตรวจรักษาพวกนี้รักษาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้หัวใจเต้นช้าถ้ารักษาหายได้อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ
ก็มีสิทธิ์ ครับ
อืม
แต่ถ้าดูแล้วไม่มีสาเหตุอะไรที่ทำให้หัวใจเต้นช้าคิดว่าเป็นหัวใจเต้นช้าจากการเสื่อมของตำแหน่งของที่กำเนิดคลื่นไฟฟ้าเองหรือ
ฮะ
ครับ
ว่าทางเชื่อมระหว่าง
คือไอ้จุดเหลืองๆเมื่อกี้ที่คุณหมอว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ห้องใช่ครับสีเขียวกับสีเหลืองครับ
อือฮึ
ถ้าสองตัวนั้นไม่ดีนะครับพวกนี้ก็ต้องใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจนะครับ
นี่แล้วฮะ
เครื่องกระตุ้นหัวใจก็คือ
อีกแบบแล้วคนละแบบกันนะฮะ
ใช่ครับอีกแบบ
อันนี้เล็ก
อันนี้จะเล็กกว่านะครับ
โทษนะหมอฮะ
เล็กกว่า
ใช่ครับเชิญครับ
โอ
อันนี้เล็กอันนี้เล็กกว่า
้
อันนี้ก็
อ่า
ฝังที่ไหนฮะเนี่ยนะฮะ
เหมือนเดิมนะครับจะฝังข้างซ้ายนะครับข้างซ้าย
ที่เดิม ที่เดิม
อ๋อที่เดิมที่เดิม
ส่วนใหญ่ นะครับก็จะฝังแล้วก็อันนี้ก็จะมีสองสายเข้าไปหน้าที่ของมันก็คือจะกระตุ้นหัวใจถ้าหัวใจเต้นช้าเกินที่เราตั้งไว้
ที่เดิม
อือฮึ
เครื่องมันก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนแบตเตอรี่ของหัวใจให้แทน
อืมครับครับ
ก็ทำให้เต้น
เอาละโอเคก็อย่างที่บอกนะฮะท่านผู้ชมฮะก็อย่าประนีประนอมกับเรื่องสุขภาพตัวเอง
ครับอันนี้สำคัญเลย
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับคุณหมอโชติกรคุณวัฒน์นะครับขอบพระคุณคร
ครับครับ
ขอบคุณมากคร
สวัสดีครั
ับขอบคุณ
ับ
บสวัสดีครับ
มากครับ
ลาท่านผู้ชมไปด้วยนะฮะพบกันใหม่
สวัสดีครับ
ครับ
วันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชิด ชิดหมอ